โอ้โห ทะเลหัวไทรครับผม บรรยากาศดีมาก จะพาไปดู อืม อันนี้เขาถม ถมถมถมทะเลออกอะ มาอีกหน่อย เพื่อทำตัวกันกันคลื่น นี่ แดดพอเหมาะ ว้าว โอ้ คลื่นแรงจริงๆโอ้ my god นี่ โอ้โห เดินแหวกน้ำทะเลเลย สองฝั่ง น้ำทะเลสองฝั่งแหวก มาขึ้นตรงกำแพงกั้น คลื่น หน้าวัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวปีน ปีนกันดีกว่า นี่ ขึ้นมาจากตรงนู้นละ อ่า โอ้ my god วิวสวยมากๆครับวันนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าช่างหนึ่งเก็บภาพ บรรยากาศมาฝากครับทะเล หัวไทรนครศรีธรรมราช ดูทะเลแหวกตรงนู้น สวยงามมากๆครับผม ลมแรงมากๆครับเพื่อนๆเหอ แต่อากาศดีครับผม ที่เห็นอยู่นี่ก็คืออ่าวไทยนะครับฝั่งตะวันออกนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง บอกตรงๆเลยคลื่นแรงมากๆครับไอ้ตัวนี้แบบมันอยู่แบบออกยื่นออกมากลางทะเลเนาะแต่คลื่นที่มาเข้ามากระทบเนี่ย โคมโคมโคมเลยแหละโอ้โห สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องเออ ตรงนี้น้ำทะเลแบบที่ที่ทะเลแหวกเนาะมันคลื่นเนี่ยพอให้มันแรงอะน้ำ กระทบแล้ว ลงมาอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ โอ้ ดูสิ ได้ฟีลนะบรรยากาศทะเลนะรู้สึกดีมากๆมันเหมือนกับมันโล่ง ครับที่นี่นครศรีธรรมราชครับทะเลหัวไทรนะครับเจ้าหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ วิวริมทะเลวันนี้ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุขภาพดีการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการตลอดปีหกเก้าเลยนะครับ สาธุสาธุสาธุ